สรุปยอดมื้อนี้ครับผม ปลาไหลเบิ่งดูครับบางหันได้มาอีกแต้มหนึงครับ เป็น5แต้ม เป็น ทั้งหมดมันโล8นะครับโล8ขีดนะครับ เดี๋ยวผมสิหักทางออกเบิ่งว่า มันจะได้จากโลเนาะ โอเค เดี๋ยวนะครับ เทใส่กระมังไว้ก่อน ให้พี่น้องเบิ่งน้ำ เบิ่งดูพี่น้อง สีสวยนะครับผม ได้มาหันอีกที่ว่า ไปใส่ทิ้งไว้หลังนึงนะครับ หมดก้อนนี่ดึงเบ็ดผมขาดครับ เดี๋ยวผมไปตั้งฐานคืนว่ามันได้จะ ขีด โล8หักถังออกไป หักถังออกไป6ขีดครับ หักถังออกไป6ขีดเท่ากับได้โล2ครับผม มื้อนี้สรุปยอดไปโล2ขีดครับ ถือว่าหมานครับหมานหมานเดี๋ยวมื้ออื่นไปยามกันเนาะ พี่น้องเป็นกำลังใจช่างยอด ก็ที่สรุปพี่สรุปน้องตำนี้เนาะครับเนาะ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็คือสิ ที่ฝากพี่ฝากน้องตำนี้นะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับ